สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็อยู่วังม่วงนะคะ สระบุรีค่ะ ที่นี่ก็ทำเกษตรทำไร่นะคะ ทำไร่เขาก็อยู่ริมเขาค่ะ เทือกเขายาวเลยนะคะ ก็จะเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัว วัวนมค่ะ รีดนม แล้วก็ส่วนเกษตรก็จะทำไร่อ้อยนะคะค่ะ อ้อยมันสำปะหลัง ข้าวโพด ฟักทองนะคะ ปลูกสับเปลี่ยนไปนะคะ เพื่อว่าจะได้ทำให้ดินมีอาหารนะคะ ถ้าปลูกซ้ำมันก็จะไม่มีประโยชน์ ดินมันก็จะอาหารให้พืชไม่ทันนะคะ ดูค่ะนี่ค่ะ ใช้ทำน้ำหยดนะคะเนี่ยค่ะ ที่เห็นหลังคาตรงกลางไร่อ้อยตรงนี้ก็คือ พลังงานโซล่าเซลล์นะคะ เป็นแผ่นนะคะ พลังงานโซล่าเซลล์เพื่อที่จะขุดน้ำบาดาลขึ้นมานะคะทำเกษตรเพราะที่นี่ไม่มีแหล่งน้ำนะคะ เป็นที่ดินตีนภูเขานะคะ เขาก็จะใช้พลังงานโซล่าเซลล์นะคะ สูบน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำทำน้ำหยดค่ะ นี่ค่ะ ท่อสีดำๆ ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพด แล้วก็ปลูกฟักทอง ได้ผลดีค่ะ เป็นพื้นที่เกษตรนะคะ แต่ต้องมีน้ำอะค่ะ ก็แดดแรงค่ะ พลังงานโซลาร์เซลล์น้ำแรง เอาขุดบาดาลเจอตาน้ำก็โอเคเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่เขาก็จะใช้น้ำบาดาลกันนะคะ แต่น้ำประปาก็มีค่ะ น้ำประปาก็ตามบ้านนะคะ ก็จะมีน้ำประปาใช้นะคะ ดูค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาชมนะคะ ภูเขาสวยๆนะคะ พื้นที่เกษตรนะคะนี่มันคนริมเขานั้นก็จะเป็นถนนเลียบเขานะคะ มีหมู่บ้านขึ้นเต็มเลย มีสวนผลไม้นะคะ สวนผลไม้เขาก็จะปลูกหลายอย่างเลยค่ะ พี่ต้อยเคยนั่งรถผ่านนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ที่เห็นหลังคานี่ก็ฟาร์มโคนมค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาดู นี่ค่ะ นี่ปลูกอ้อยอยู่นะคะ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ขายโรงงานน้ำตาล แล้วก็อันนู้นมันสำปะหลังค่ะ ริมเขานั่นก็ปลูกหลายอย่างฟาร์มโคนม โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ Thanks for watching ค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ค่ะ ตอนนี้โควิดก็กลับมา ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ